พาเพื่อนๆมาชมวิธีการจัดรากชวนชมนะครับ ตัวนี้เป็นชวนชมสายพันธุ์ไทโซโคนะครับ มีชื่อว่าพุ่มทองนะครับ วันนี้เราถอนขึ้นมาจัดระบบรากใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวบ่าวท๊อปจะแนะนำเพื่อนๆก่อนนะครับ ในการจัดรากนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้เป็นแผลนะครับ มันมีรากด้านบนที่โผล่ขึ้นมานะครับ จุดไหนที่เป็นรากที่ไม่สำคัญเราตัดออกก่อนนะครับ จะเห็นว่าเป็นรากหนึ่งเส้นมาแล้วก็มาแตก 2 เส้นนะครับ นี่รากหนึ่งเส้นมาก็มาแตก 2 เส้น เราไม่ต้องไว้เยอะนะครับ ถ้าไว้เยอะแล้วมันจะรกนะครับ มันจะไม่เป็นระเบียบ หนึ่งเส้นมาแล้วก็มาแตก 2 เส้นนะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่งเส้นมาแล้วมันมาแตกตรงนี้นะครับ บ่าวท๊อปมองว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะไปก็เลยตัดออกให้มันเหลือออกมา แล้วก็มาแตก 2 เส้นแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยตรงนี้ก็ออกมา 3 เส้นก็ตัดออกไปนะครับ แผลที่ตัดออกไปนะครับ ผมยังไม่ได้ใช้ยาอะไรทาเลยนะครับ ปล่อยให้มันแห้งแค่นั้นก็พอนะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามีปูนขาวทาปูนขาว มีปูนแดงทาปูนแดง มีปูนซีเมนต์ใช้ปูนซีเมนต์ก็ได้นะครับ หรือมีแอนทราโคยากันเชื้อราใช้ร่วมด้วยก็จะดีนะครับ แต่ถ้าไม่มีไม่ต้องใช้นะครับ ต้นนี้บ่าวท๊อปก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม รากเส้นนี้นะครับ ตรงนี้ก็ออกมานะครับ แต่ผมมองว่ามันเยอะเกินไป ก็เลยเหลือไว้แค่ตรงนี้นะครับ รากเส้นเล็กไว้เยอะได้ รากเส้นใหญ่เอาไว้น้อยๆนะครับ ในการจัดรากผมเลือกใช้เป็นดินตัวนี้เป็นดินเหนียวนะครับ ดินที่เราใช้ปลูกบัวนะครับ มีขายตามร้านการเกษตรทั่วไปนะครับ ดินที่ใช้ปลูกบัวทำไมเราเลือกใช้ตัวนี้เนาะ เพราะว่าเราสามารถปั้นได้ มันเป็นเหมือนดินเหนียวเลยนะครับ เราอยากจะปั้นให้รูปทรงของรากไม้ของเราเป็นแบบไหน เราก็ทำได้เลย ตัวนี้เราก็ปั้นออกมาเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ แล้วก็จัดระบบราก แล้วก็ให้มันแนบชิดกับ ตัวหินดินปั้นของเรานะครับ ส่วนทำไมเราเลือกใช้ดินตัวนี้ก็คือมันปั้นง่าย แล้วเวลา เราจัดรากนะครับ เราใช้ไม้ล็อกราก เสียบลงไปแล้วมันอยู่เลยนะครับ ถึงรากจะแข็งรากจะเด้งขึ้นมาอะไรเงี้ย มันจะไม่เด้งนะครับ เสียบเข้าไปคือมันอยู่เลยนะครับ เราก็เสียบไว้แบบนี้เราก็ทิ้งไว้สักวัน 2 วันนะครับ แล้วดินมันจะแห้ง พอดินเริ่มแห้งแล้วเราก็เอายกลงกระถาง ยกลงปลูกได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไว้รากเยอะนะครับ เอาจัดไว้ให้มันเป็นระเบียบพอ แล้วก็ ถ้ามันรกเกินไปก็มันก็จะมองไม่สวย แต่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นไทโซโคสวยๆเลย ชั้นกิ่งดีมากนะครับตัวนี้นะครับ มีชื่อว่าพุ่มทองนะครับ ตัวนี้พุ่มทอง หลายๆคนเคยเห็นนะครับ ที่บ่าวท๊อปเอาลงว่าเป็นไม้ใบสวยก็คือต้นนี้แหละนะครับ ถอนมาได้เดือนกว่าแล้วนะครับ ไม้ก็จะผอมๆนิดนึง นี่นะครับ ถ้าสมมติว่าลงปลูก มาตลอดมันก็จะอ้วนแล้วนะฮะแต่ตัวนี้มันเริ่มผอมแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม้ยิ่งแห้งยิ่งดีเนาะ ตัวนี้ก็ฝากพุ่มทองนะครับ แล้วก็วิธีการเลี้ยงนะครับ แล้วก็เพจบ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับ เพจบ้านชวนชมบอนไซ ไว้ ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบชวนชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันนะครับ มีสาระดีๆจะมาแนะนำเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ